ถ้าดูแลชอบฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister WutX ทู นะครับผมกับเกม ArkSurvivalEvolved นะครับผมกับโหมด B Medium นะเออกับซีรีส์สมชายนะนี่ร่างแบบโคตรเท่กันเลย นี่ตัวโคตรใหญ่นะสำหรับสมชายเรา ไม่กล้าพาของออกไปเยอะนะครับผมกลัวจะตก ก็เก็บไว้ก่อนอ๋อเก็บไม่ได้ เต็ม เดี๋ยวไปลองลงถ้ำกันดูนะ ว่าจะไหวหรือเปล่านะสำหรับถ้ำก็ถ้ำง่ายๆนะตรงนี้เลย มีปิรันมีปิรันย่าไหมดูต้องดูให้ดีนะ แล้วก็กระโดดข้ามไปเลย น่าจะผ่านนะสำหรับถ้ำนี้นะ แต่เราไม่มีไอ้นี่เลย อ่าเรายังไม่ได้แบบทำ quest ของ อ่าดีโร่เลยนะ เฮ้ยเดี๋ยวผมขอทำ quest ของชุดก่อนได้ไหมเออ นี่ทำชุดก่อน ขาดอะไรบ้างวะน่าจะเป็นขาดเป็นไฟเบอร์นะ ฟาร์มก่อนละกัน แต่ไฟเบอร์ที่บ้านเราก็มีเยอะนะประมาณสี่ห้าร้อยนะ แต่คือขี้เกียจข้ามไปแล้วไงเออมันอันตรายนะมีปิรันย่าอยู่ในน้ำ ไปมาไปมาแบบเดี๋ยวมันจะกัดตูดนะทุกคน ไปฟาร์มไปสนใจ ตอนนี้ขาดอะไร ขาดรองเท้ากับ หมวก รองเท้ายังไม่เรียนเหรอเนาะเรียนมาแล้ว อ๋อมันใช้หนังด้วยทุกคน แย่แล้วไง หนัง มีโดโด้ไหมตอนนี้โดโด้ มีตัวอะไรแบบที่เราฆ่าได้แบบง่ายๆบ้างวะ เดี๋ยวขอล่าก่อน ตัวอะไร เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วโดโด้ มาเจ้าโดโด้ สีแดงเลย สองตัว จิ้มเข้าไป อีกตัวหนึ่งไม่ต้องหนีนี่นี่มา นี่ โอเค ได้เป็นรองเท้าแล้วทุกคน ปุ๊บ โอเค quest ก็เสร็จนะครับผม ได้รองเท้า เอารองเท้ามา อันนี้อัพเป็น stamina แล้วกัน นี่รองเท้าดี โอ้โห armor แค่สามสิบหกนะ แต่ก็ดีกว่าของเก่า อันนี้ทิ้งไปเลย ของกากทุกคน เฮ้ย ดีโลมาแล้วทุกคน ดีโล ผมจะไม่รีนะครับผม ผมก็จะเล่นแบบ real ๆเลยนะทุกคน ได้แบบของดีก็ใช้ไปเลย แต่ถ้าได้ของกากก็ใช้ไปนะ นี่ เพราะมันเป็นแค่โหมดแบบ medium นะ ของไม่ดีมากก็น่าจะเล่นได้อยู่ มันต้องการสามตัวว่ะ มันมีแค่สองเอง ตัวหนึ่งอยู่ อยู่ตรงไหน ต้องไปหาก่อน สำหรับ quest โดโดก็รับได้เลเวลสิบเอ็ดนะ ไม่ใช่ดิ quest ของดีโลนะ มันไม่ใช่โดโด ของดีโลนะ จะได้เป็นธนูนะ ก็ อ่า มันดีมากนะครับผม สำหรับตอนแรกนะ ตอนเริ่มเกมใหม่ๆ โอ้ย มีแต่โดโด อ๋อ มันชี้ด้านโน้นเหรอ แต่มันจะมืดแล้วไง โอ้ย ดูดิ ตอนกลางคืนมันจะค้างหรือเปล่า iPhone สิบเอ็ด มา เอาไปเก็บไข่ใครมาวะ โดนล่าปะเนี่ย ดีนะไม่ใช่ของสามเขา ที่จริงบอกเลยสามเขาไล่ควิดแน่นอน น่าจะเป็นทางนี้นะ วิ่งมาก่อน ใช่ไม่ใช่ ค่อยว่ากัน น่าจะใช่ โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย เนี่ยใกล้ถึงแล้ว ใช่ไหม น่าจะอยู่ด้านล่างนะ หรือเปล่า ใช่ อยู่อยู่ไหนวะ เฮ้ย นี่ไง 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 นี่ ไอ้ดิโล มา มา ขอ headshot สวยๆ โป๊กเข้าให้ได้แล้วเว้ย แต่ไม่รู้ได้ damage เท่าไหร่นะครับผม ผมจะไม่รีไม่อะไรนะ เออ ได้แบบไหนก็ใช้ไปเลย เรียวๆนะบอกเลย นี่ทำ quest เสร็จก็ level up นะ สำหรับโหมด B Medium นะ ก็ง่ายมากนะ เออ สิบสองนะ อุ้ย สามร้อยกว่าเลยเหรอ เอ้ย โคตรไหว โคตรไหว ถือว่าดีมากนะครับผม ถือว่าสมชายเรามีโชคค่อนข้างเยอะนะครับผม เราได้สามร้อยมาแล้วเราก็สามารถลงถ้ำได้แบบสบายนะ เพราะเรามี damage ไง ถ้ำอันแรกนี่ก็คือแบบมันมีแค่งูกับพวก อ่า มีงูแล้วก็ มี มีอะไรบ้างวะ มีตะขาบด้วย เออ ตะขาบ แล้วก็พวกแมงมุมนะ เออ ก็จะเป็น สามสี่ ตัวนะ มันก็ไม่ได้โหด เราก็น่าจะชิวๆนะ ด้วยสเต็ปการเล่นแบบช่ำชองของเราด้วย มาเข้ามาเลย เดี๋ยวขอเก็บ stamina ด้วยนะทุกคน เผื่อแบบโดนไล่โดนไล่นะครับผม นี่เราเข้าแค่เราเข้าถ้ำเราก็ได้เลเวลนะครับผม เออ แต่ถ้าเราเข้าแล้วเราออกได้ก็คือจะได้เลเวลเยอะกว่านี้นะ เออ อุ๊บ อุ๊บ แต่พวก อ่า โหมดบูตอนอะไรก็จะไม่ค่อยเห็น เห็นผลเท่าไหร่นะสำหรับการวิ่งเข้าถ้ำนะ เออ เพราะแบบมันขึ้นยากไง ไอ้พวกบูตอนอะ แต่นี่ นี่พอมาแบบมีเดียมนะ มันแบบง่ายมากนะทุกคน แบบเข้า เข้ามาถึงมันก็ได้มาสองเลเวลเลย ค่าพวกนี้ก็ดีนะ เพราะมันจะให้ของด้วย โอ้ย ตัวนี้ไม่ให้วะ นึกว่าแบบจะให้แบบของบ้าง เอ้ย แมงมุม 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 ถอย ถอย มาสิ มาสิ มีของไหม มีธนู มีลูกดอกเห็นไหม เออ แต่ธนูแบบของกากนะ เราไม่เอา อันนี้เป็นเสื้อธรรมดาหรือเปล่า เฮ้ย ดีกว่าเดิมนิดนึง อันนี้ทิ้ง ส่วนถ้ำนี้ผมก็สอนลงไปเยอะมากนะ ง่ายมากถ้ำอันแรกอะ่ะ โอ้ย มาเยอะว่ะ มาเยอะว่ะ ดูดิ มันตาหน้ามาให้เรายิงเลย นี่ นี่ เฮ้อ เข้าไม่ถึงตัวพี่หรอก นี่ การฟาร์มลูกธนูที่แท้จริงนะ เออ ง่ายๆ อย่ามีตัวอะไรมาตุยหลังก็พอ นี่ ฟาร์มลูกธนูอย่าสลบไปก่อนทุกคน เอ้ย ได้แล้ว ของดีทุกคน นี่ ได้มาแล้ว ขวานเหล็กทุกคน เออ ของดี ของดี นี่ ของเหล็กชิ้นแรก สำหรับสมชายนะ เลเวลก็อัพ อัพเป็นอะไรดีวะ อ่า speed ก็แล้วกัน มาแมงป่องเฮ้ยตัวนี้เลือดเยอะ อย่าให้มันกัดนะ ล่วงได้นะบอกเลยแมงป่องเนี่ย อันตราย เดี๋ยวเอาหอกมาด้วยนะ ไปไป โอ้ยไม่เห็นไม่เห็น กูโดนล่อแน่นอนทุกคน มาแล้วมาแล้ว ไม่ต้องกลัว เพราะเรามีธนูแรง เออจะกลัวมันทำไม ใช่ไหมล่ะเออ โอ้โหลูกดอกเจ็ดสิบกว่าแล้วทุกคน ยิงชาติหน้าก็น่าจะไม่หมดนะทุกคน เยอะเกิน นี่มันมันจะข้ามมาไม่ได้นะนี่ มาดี เฮ้ยเฮ้ยติดติดติด เอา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  เฮ้ยยิงฟรีอีสปอร์ตไปดิเอาไม่โดน เฮ้ยไม่โดน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อย่านะ อย่านะอย่าอย่า โอ้โหมีแต่ลูกธนูธรรมดาว่ะไม่แบบลูกธนูยาสลบมาให้เราบ้างนะ เผื่อเราจะได้จับตัวอะไรบ้างนะเดี๋ยว เออ มาดิ เออ เอ้ยนี่ไงได้มาแล้ว เก็บไปทีละนิดทีละน้อยนะสำหรับลูกดอกยาสลบ ผมจะไม่เก็บศพนะเพราะมันได้เป็นชิตินนะ ตอนนี้เราก็ไม่ค่อยต้องการนะ เพราะมันแบบไม่ค่อยจำเป็นนะตอนนี้ เดี๋ยวถ้าเราต้องการเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยมาฟาร์มใหม่ก็ก็ได้นะเพราะว่าเราอยู่แถวนี้อยู่แล้วนะ แล้วก็ตอนนี้สมชายเราก็ได้ของเหล็กสองชิ้นเป็นที่เรียบร้อยก็คือ pickaxe กับ ขวานนะครับผมเออถือว่ามาครั้งนี้ คุ้มมากๆนะ ไป ขั้นตอนสุดท้ายก็คือออกจากถ้ำนะทุกคน ไปวิ่งไปตอนนี้หิวน้ำ น่าจะไม่เป็นไรน่าจะได้อยู่ การขึ้นก็ตรงนี้เลย วิ่งขึ้นมา ปุ๊บกระโดดทีหนึ่ง ง่ายๆนะทุกคน เดี๋ยวขอไปเก็บเอ็กโกโลนอตก่อนนะครับผมเออ เออเฮ้ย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  มีเจ้าถิ่นมีเจ้าถิ่น ยิงไม่โดนอีกโอ้ เอ้ยไม่ตายไม่ตายเอ้ยอย่าอย่าอย่า อย่าอย่าอย่า หิวน้ำอีกโอ้ มีแต่ลูกดอกนะ งั้นเราเดินออกเลยได้ไหม หรือยังไง เดี๋ยวขอเดินไปดูก่อน ว่ามีศัตรูเยอะหรือเปล่านะเพราะเราต้องการน้ำตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาไงมาไง เอออย่าอย่าอย่ามีงูด้วยเชี่ย มาดิ มาไอ้งู เออขี้แตกขี้แตก กลัวจนขี้แตกเลยเหรอสมชาย โอ้ไม่ไหวเลย ปิ้ว โอเคตาย เฮ้ยอันนี้ของเยอะแต่แบบของธรรมดาธรรมดา โอ้โหลูกดอกนี่บอกเลย มหาศาล เออการฟาร์มที่แท้ถูกทุกคน โอ้โหลูกดอกอีกแล้ว โอ้ level up นี่เราต้อง up เป็นน้ำหนักเลยแหละ ไม่ไหวนะแบกไม่ไหวแบบนี้ มา มา นี่หางสองทีล่วง โอ้ยกำลังเสริมมาไปแล้ว โอ้ยมาเยอะว่ะ หางดิสมชายโอ้ยมาเยอะมาก เฮ้ยเอ้ย เอ้ยมาดิ มา ดีดดีดโอ้ยอย่าอย่าอย่าติดมุม หันหลังก่อน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ ฟาร์มเลเวลที่แท้ทรูมา มา ดีดเข้าไปดีดเข้าไป เออ อย่า เออมันติดมันติด โอเค อีกตัวหนึ่งเออ เออ เฮ้ยตัวนี้เลือดเยอะเลือดเยอะ เออมันพ่นใหญ่พ่นใหญ่ โอ้โหกว่าจะหมด เออเหนื่อยเลย แต่ตอนนี้สมชายเราจะล่วงนะทุกคน คือมันหิวน้ำไงทุกคน แต่ด้านล่างมันมีน้ำอยู่ ใจเย็น นี่ pickaxe เก็บไว้เฮ้ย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  ไม่เฮ้ยยังไม่ตาย โอ้โห ตกกระจายหมด แม่ไม่ตายมาแอบอยู่ไอ้บ้า โอเคไปดื่มน้ำก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาเช็คศพนะ เผื่อได้แบบใบเหล็กอะไรงี้เออ เออ ไม่ต้องทำอะไรแล้ววันนี้ฟาร์มเลเวลอยู่ในถ้ำนี่แหละ แต่มันเยอะมากนะนี่ ลูกดอกปาไปร้อยหกสิบห้าแล้ว เออแม่งโคตรเยอะ ไม่ได้ดูนะยิงไปเรื่อย จนแบบลูกดอกโคตรเยอะ เจียตรงนี้ดื่มน้ำไม่ได้ เออตาย <laughs> เป็นไงครับน้องน็อต ห้าวกินรุ่นไงแม่งตายเฉย โอ้เสียดายว่าทุกคน ตายห่าตายโหงเลย นี่ของก็คือแบบหายหมดเลยนะ เราก็ต้องไปกู้ของคืนนะ เออแล้วกู้ได้หรือเปล่าอันนั้นก็ไม่ชัวร์นะเออเพราะมันก็ค่อนข้างยากนะโอเคเดี๋ยวเรา ขออนุญาตไปกู้ของคืนก่อนหลังจากที่ห้าวเกินไปนะ เฮ้ยทางผิด ตอนนี้เราก็ มีภารกิจใหม่นะทุกคนก็คือการกู้ศพนะ ตอนแรกผมมาแล้วนะทุกคน มันเฮ้ยมีโคตรเยอะแถวนี้ มารอบที่สองเทคสองไปลองดูดิ มันเฮ้ย เออ ไปไปดิไป มา เริ่มกันเทคที่สามทุกคน ไม่มาเอ้ยเอ้ยตรงนี้เยอะ ทำไงดีวะ มันมีเยอะมากทุกคนตรงนี้ด้วยไงเออคือประเด็นเราไปตายตรงนั้นไงตอนแรกผมกะจะแบบฟาร์มเลเวลไง ไม่เอ้ยตายเฉย เก็บ stamina ก่อน สมชายโอ้ยย่องเบาไม่ได้ทุกคน มันก็แบบมีท่าย่องนะท่านั่งนะ เราจะแอบไปเอา ดูดีมันเฝ้ากันโอ้โห ต้องยิงล่อมานะทุกคน เออไอ้เหี้ยนี่อยู่ใกล้ เดี๋ยวล่องูมาก่อน งูตัวแสบมาดิ เอออย่าอย่าอย่า มานี่มานี่ไอ้พวกหน้าโง่ทั้งหลาย เดินมา วันเดือนปีไป ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว โอ้ยไอ้เหี้ยยิงหนืดมาโดนผมอีก เชี่ยแล้วไง งูไอ้งู ไอ้งูหน้าโง่มาดิ ไม่โดนอีก รอก่อนรอรอรอ ปุ๊บปุ๊บไปไปเร็ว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  ไปแล้วทุกคนกู้ได้แน่นอน อย่ามาเจอกู กูไปก่อนเอ้ยอย่าอย่ามายุ่งกับกู อย่า อย่าอย่าอย่าไปแล้ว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 ขอโทษกูขอโทษ ฮึบอืมมึง มันเอ้ยใครไปแบบเก่งนักเก่งหนาวะเมื่อกี้ ตาหน้าเข้ามาเลย ผมได้ของกลับเลยนะ นี่ มันเอ้ยดูดิมันยากนะสำหรับโหมดมีเดียมนะนี่แต่ของตกไงเออก็จะยากเพิ่มขึ้นมานิดหน่อย ไหนใครเมื่อกี้ จะไล่ฆ่าผม โอ้ยอย่าตกไปนะ ตายเลยนะเนี่ยตกไปอ่ะ นี่ขอเล่นกับพวกมันซะหน่อย ห้าวเกินไง เอออย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมา ทะลึ่งนะมึงอะลงไป ลง ใครมันให้ปีนนะเฮ้ย นี่กระโดดยิงกระโดดยิงสเต็ปเดิม นี่ ฮึบปิ้ว ปิ้ว นี่โคตร easy ทุกคน นี่ นี่เดี๋ยวพวกพวกตรงนู้นก็โดนผมนะบอกเลย ไม่มือไล่ฆ่าผมไม่หยุดเลย โอ้ตอนผมแบบไม่มีของแบบโอ้ยไล่อย่างเดียวเลย ตอนนี้ผมกลับมาแล้วทุกคน นี่ ยิงได้ทั้งวันอะ นี่ น่าจะหมดนะทุกคน เฮ้ยอีกตัวหนึ่งเฮ้ยแอบอ่ะแอบอ่ะ อย่ารู้เยอะนะทุกคนไม่ชอบ เอาของมา นี่ลูกดอก ยิงแบบยันชาติหน้านะเออไม่ต้องคราฟเองกันเลยทีเดียว นี่มีเกือบทุกตัว นี่โอ้โหตัวละสิบกว่าดอก นี่เกือบสองร้อยแล้ว โอเคน่าจะต้องพอสำหรับลูกดอก เดี๋ยวเรา ไปเก็บอ๋อนี่เราได้มาแล้วเดี๋ยวไปเก็บคูณสองก่อนนะเราลืมว่าแบบตรงนี้มันก็มีนี่หว่า เราก็ เดินไปไกลๆหลังตรงนี้ก็มีเลยนี่หว่าสำหรับ อ่า เอ็กซ์โกโดนนะ นะครับ โอเค โอเคโอเคมาเฮ้ยอีกตัว เฮ้ยงูงูงู หมดยัง ขอดูของเลยละกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นึกว่าตายแล้วนึกว่าตายแล้วไม่มือ เนียนเลยนะเราอ่ะ โอ้โห เนียนเลย ตายยัง เอาเราเดินเรายิงโดนตอนนี้เมื่อกี้ ลูกดอกยาสลบได้อยู่เฮ้ย พ่อมึง มาตอนไหนวะ ดีนะมันไม่กัดเราถ้าเรามันกัดเราเราน่าจะร่วงเลย เชี่ยมันยืนจ้องหน้าอยู่ บ้า กูก็ตกใจดิ มันทำแบบนี้อ่ะ speed เลยละกัน ไปเก็บแล้วก็วิ่งออก อยู่ด้านหลังนี้ตรงไหนวะ เฮ้ยนี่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 เก็บไป โอเค เป็นงูนะครับผม ไปวิ่ง ตอนนี้มีคูณสี่แล้ว อยากจะเล่นต่อนะ แต่แบบคือ มัน อ่า ค่าอาหารมันหมดไง ค่าน้ำอ่ะ เราต้องกลับขึ้นไปก่อน กลับขึ้นไปก่อนนะน้อง เดี๋ยวพี่ค่อยมาเล่นใหม่นะ น้องๆทุกคน ไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ย เดี๋ยวจะล่วงซะก่อน เราต้องออกจากถ้ำไม่ได้นะ น่าจะได้เลเวลมามหาศาลมากมาย อัพไปอีก ตอนนี้เลเวลสิบเก้าแล้วนะ สอง อี พี เฮ้ย โคตรเร็วทุกคน เล่นแบบประมาณหนึ่งชั่วโมงนะ เออ สอง อี พี นะ อี พี ละประมาณ สามสิบ นาที ก็ใครมีเวลาว่างก็วันเดียวก็น่าจะหนึ่งร้อยนะ เออ เอาจริง แต่ต้องมีแบบสเต็ปนิดหน่อยนะครับผม มามา ตอนนี้เราเกือบจะเลเวลยี่สิบกันแล้ว แต่ยังไม่มีสัตว์ขี่กันเลยนะ เออ แต่ไม่เป็นไร วันนี้มาฟาร์มเลเวลก็แล้วกันนะทุกคน เออ ก็ถือว่าแบบได้อยู่มาฟาร์มเลเวล ชิวๆ ไม่รู้จะเด้งออกหรือเปล่านะ สำหรับ สิบเอ็ด นะ น่าจะไม่เด้งแหละ เพราะมันแรงไง โอเค ออกจากถ้ำมาได้ โอ้ย แปดเลเวล <laughs> มันเกินไปเปล่า แม่งกูเข้าถ้ำเดียวแม่งเกือบเลเวลตันแล้วอ่ะ เฮ้ย เกินไปเปล่า โอ้โห แปดเลเวลไม่ได้น้อยนะทุกคนบอกเลย เลือดสักสามขั้น น้ำหนัก สอง damage เอาหมดละ อัพแป๊บเดียว นี่ เรียน quest ไอ้นี่ด้วย ชุดเกราะหนัง ชุดหนัง เฮ้ย พาราเสือ พาราซอ สีแจ่ม เอาเลยละกัน ลูกดอกมีอยู่ สักตัวทุกคน ก่อนที่เราจะปิดคลิปกันไป สีแดงเลย สีแดงเลย สองดอกร่วง มีแครอทแคอะไรไหม ไม่มี เบอร์รี่ไปก่อน เบอร์รี่ไปก่อนนะน้อง โอ้โห ของโคตรเยอะทิ้งไป ไร้สาระ นี่ขึ้นมาแล้ว ติ่งหนึ่ง แต่ไม่น่าจะนานนะ มีเดียมนะ เออ ไหนวะ เอา quest เราไม่สำเร็จนี่หว่า เราลืมใส่รองเท้า เออ สมชายมันลืม นี่ได้มาอีกหนึ่งเลเวล โอ้โห โคตร easy โอ้ยร้อยยี่สิบเก้าเลย ใส่ไปเลย เท่ทุกคน นี่ ตอนนี้ก็มีคูณสี่อยู่นะ เราก็แนะนำกลับไปเล่นกับไอ้พวกนั้นนะ แต่ไม่ต้อง ผมไม่ได้รีบฟาร์มเลเวลไปเท่าไหร่นะ เออ มันขึ้นเร็วอยู่แล้ว easy อ่ะ เอ้ย medium อ่ะ เดี๋ยวเราไปถ้ำลาวาอีกถ้ำหนึ่งก็น่าจะไปปาไปเลเวลห้าสิบได้นะทุกคน เออ นี่ เราก็แค่รอให้แบบ พาราซอของเราตื่นนะ เออ เดี๋ยวขอทำที่ที่ขี่ก่อน พาราซอ เฮ้ย ใช้ของค่อนข้างเยอะเลย เออ ค่อนข้างเยอะเลยนะ โอเค ก็น่าจะทิ้งท้ายเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สำหรับพาราซอ มันน่าจะตื่นแน่นอนนะ สำหรับคลิปนี้ คลิปหน้าก็ได้เอาน้องไปเล่นกันนะ เออ เราก็จะได้มีมีแบบสัตว์ขี่สักตัวนะ เออ แต่มันไม่ได้โหดนะตัวนี้ นี่ เราน่าจะเอาไปขี่ไปแบบตรงนู้นได้นะ ก็คือเสาเขียวนะ เพื่อเอา element อันนี้ไปแลกนะครับผม โอเค ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับผม บาย